สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมา เขาเอิ้นมาจอบถาวป่านะครับพี่น้องนี่ ผมเอาซุมมา น้ำมันขึ้นนะครับพี่น้องน้ำมันขึ้นแล้วก็นี่ครับผม ด้านทั้งขวามือเฮานี่สิเป็นไอ้ปลายูคาที่ก่อนหน้านี้มีเห็ดออกให้หลายนะครับตอนนี้น้ำท่วมเต็มให้แล้ว แล้วก็ทั้งนี้ถัดลงไปเป็นห้วย เสียงหำนะครับพี่น้องถัดลงไปนี่ คนใส่หลอบเต็มเลย ผมก็ใส่ไว้อยู่ครับพี่น้องผมซุบไว้น้ำปลาหญ้า คาปลาไทยมันแลนเนาะครับพี่น้องก็ ส่วนใหญ่ทั้งลุมเขาเจ้าดักไว้ทางขึ้นเต็ม <laughs> เขาเจ้าดักทางขึ้นไปแล้ว เขาบ่มีหม่องใส่เขามาหาใส่น้ำปลาหญ้านะครับพี่น้องหม่องมันแลนขึ้นเพราะว่า ส่วนใหญ่เขาเจ้าหาขายเนาะเขาเจ้าสิดักแบบ เจ้าใหญ่ๆ <laughs> ส่วนเฮานี่หาพออยู่พอกินเฮาก็สิดักหม่องแบบเหลือๆนะครับปลาหลุดขึ้นมา ก็ผมมีดัก ไว้หลายจุดอยู่ครับพี่น้องมีหลอบหน่อยหลอบใหญ่เนาะใส่ไว้น้ำปลา ผมดักไว้แต่เช้าๆพุ่นละเอามาดักไว้ ก็ท่านได้มาเบิ่งอยู่ครับพี่น้องก็เดี๋ยว สิพาพี่น้องเลาะเบิ่ง ว่ามันสิมีปลาเข้ารอบมาจากตัวบ่ <laughs> แล้วเราก็ใส่ซุปไปน้ำปลานะเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศ น้ำนะครับพี่น้องน้ำมันขึ้นแล้วก็เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ไอ้ หม่องเขาดักปลาไว้นำว่าเขาสิได้ปลาบ่ครับผมไปครับผมไปเบิ่ง การหาอยู่หากินบรรยากาศแบบบ้านๆน้ำกันครับ ไปครับ นี่ครับผมปลายูคา ที่เฮา เก็บเห็ดที่คนมาเก็บเห็ดที่ดีนะครับพี่น้อง น้ำท่วมเต็มเลยครับพี่น้อง ครับผม นี่ผมดักไว้นี่นะครับพี่น้อง นั่น มันมีปลาดินอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาขาวอีไทยนะมันสิมา เล่นไผ่อยู่น้ำมันหกนะพี่น้อง ผม สิเอาซุ่มมาจอบกะซัก มันก็ซักบ่ได้นะพี่น้องมันซักยาก เนื่องจากนี่ครับผม มันมีขวานใหม่มีหยังนำ ซักแล้วมันติดใหม่ ปุ่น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 พี่น้อง โอ้มันอยู่ในใหม่ ปุ่นนะในปุ่นนะ เพิ่นขึ้นมาไข่นั่นนะ นี่ครับผม น้ำมันไหล น้ำไหลไปพาพี่น้อง เลาะมันสิได้ซักจักตัวบ่เนี่ย มันบ่ออกมาเลาะนี่นะพี่น้อง มันเป็นนะ มันสิได้ซักบ่ นี่ครับผม ได้สักอยู่ มันสักบ่ลง ติดง่าไม้ พุ้น ผมมีลอบน้อยอยู่นั่น ซุบไว้หั่น ซุบไว้หั่น กับซุบไว้นั่นนำ มันสิหมุนรอบเฮาบ่ <laughs> ฝั่งทางพุ้นมีสามพี่น้อง ใส่ไว้ทางพุ้นนะ สักบ่ลง ติด เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำห้วยว่ามันขึ้นหลายส่ำใดเนาะ น้ำไหลๆ มันบ่แล่น แต่มันแล่นสิตกแตกตกแตกจกแจกจกแจกนี่หรอพี่น้อง ฮอยเขาเจ้าเคลียร์หาเห็ดนะพี่น้อง เต็มเลย นี่ครับผม <laughs> ห้อยหาเห็ด เต็มเลย ห้อยเคลียร์หาเห็ด หาเห็ดไอ้เพิงขม นี่แหละครับผมไม้ที่เฮา ใส่เบ็ด ถือปลา ต้องกาย ไม้นี่แหละครับหอยเสียงหำ รอบนี้มีแต่หลอบเลยครับพี่น้องเต็มเลยนะ ทั้งหลอบ <laughs> ทั้งอยู่ในน้ำอีกก็มีเลยครับพี่น้องอยู่ข้างในนี่ก็มี น้ำนี่ อยู่มองทางขึ้นนี่ก็เต็ม เข้าเจ้าได้อยู่ครับเนี่ยซุ่มเข้าเจ้าใส่น้ำมือนี่ นอกจากพวกปลามันสิ หลุดลอดขึ้นไปได้นะครับพี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดปกติมันสิ คันบ่ดักต้นน้ำไว้เนี่ยมันเต็มทั้งเทิงนะที่เลียนน้ำหยาจังซี่ เขาใส่ไว้นี่น้ำ เดี๋ยวผมยังสิมาเบิ่งพี่น้อง ผมเลาะเบิ่งก่อนว่าผมสิ ไปซักปลาจักโตบ่ ซักปลาจักโตบ่ นี่ครับ ผมใส่ไป คล้ายๆมีปลาดินอยู่พี่น้องสิเข้าอยู่กับบ่จัก น้ำสิติ่งๆ <laughs> ไม่คิดไปเองวะเนี่ย ใส่ไป หลังใหญ่แล้วก็หลังน้อยสองหลังประกบกัน จะควางรอบเพิ่นมาแล้ว <laughs> เขาบ่ เอาไปจักเที่ยวเลย เที่ยวเศร้านะบ่
ห้องสีเสือ
ปลาหยังปลากระแยง ไปไทย
ไม่ใช่ ที่เขาไปแย่งแค่
เจ้าบ่เอาตาทีมาใส่ ตาทีที ต้องปลากระแยง
โอ้ตะไคร้
อืม ข่อยแล้วซุบไปนำผุ่นนำปลา เดี๋ยวจังไปเบิ่ง <laughs> ทั้งลุ่มได้ใส่บ่เนี่ย ใส่มองบ่
ยามไปว่าผมมันอาจจะมีนะ
มื้อแลงอีกรอบหนึ่งครับ มื้อเช้า
มื้อแลง
ที่ค่ำๆ จังหน่อย เพิ่นเอาเมือแล้วครับ มันเลยบ่เข้า ไปพี่น้อง <laughs> เบิ่งรอบกันก่อน คือสิบ่ได้ซักซุ่ม คือสิบ่ได้ซักซุ่ม มันเข้าบ่ นี่ ผมเฮ็ดหม่องให้มันหมุนนะ หมุนให้เข้าให้เฮาบ่ล่ะพี่น้อง นั่น ปลาขาว ปลาขาว โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ตัวนี้ มันหลอดออกเบิดแล้วแนวนี้ <laughs> พี่น้อง นี่ ปลาขาวอิหยังวะ โอ้ย มันสิรอดออกเบิดแล้วพี่น้อง แม่นมันรอดไอ้กับดักเขาเจ้าขึ้นมา ไอ้สิแม่นพวกนี่ละคือหน่อยๆ โอ้ ปลาขาวหน่อยๆ ขาวก้อย ปลาขาวลาบตัวนี้ บึกลังนี่กันนะ เดี๋ยว โอ้ โอ้ย นี่ มันจังสี่พี่น้อง มันจังแม่น <laughs> นี่มันจังของแท้ จังของแท้ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย นี่จังของแท้ เข้าอยู่พี่น้อง เข้า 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 ขาวอีไทย ไทยไทยล้วนๆ เลย ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ เด็ดการอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหลังใหญ่ครับบัดนี้ เบิ่งหลังใหญ่ เบิ่งหลังใหญ่ เฮ็ดโพรงไว้อย่างดีเด้ เฮ็ดโพรงมันเข้ามาพี่น้อง เอาต้องปกไว้ แนวนี้สิเข้าบ่ หลังใหญ่ๆ เออ พี่น้อง ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าวพี่น้อง ปลาซิวอ้าว ว่าอยู่ว่ะ น้ำติ้งติง ปลาซิวอ้าวทั้งนั้นเลย โอ้ย จุกโกะ จุกโกะ จุกโกะเลยครับผม ปลาซิวอ้าว ซิวอ้าวพี่น้อง มันก็สุดยอดแล้วครับพี่น้อง หมกปลาซิวอ้าว เดี๋ยวจะไปเบิ่งฝั่งพุ้นครับบัดนี้ ใส่คืนไว้เรียบร้อยแล้วครับ ยังถามมาลุ้นใหม่ครับ พี่น้อง <laughs> เบิ่งเลาะนี้กัน เลาะนี้สิเป็นจั่งใด ผมใส่ไว้ในเหอะใหม่นี่คือบ่พี่น้อง เออ ยันบ่มีอยู่ มีบ่ โอ้ มีอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้โห สิหลุดออก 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 ได้ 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 มี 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 หมุนเขาคือกัน หมุนเขาคือกัน นี่ครับ ผมขังไว้นี่เลย เดี๋ยวผมขังไว้ละ เออ ถือว่าได้การอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย ได้ลาบได้หมกได้ปิ้งอยู่พี่น้องนี่ ยังอีกอยู่ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน ไปครับผม หลังใหญ่ไว้สุดท้ายครับพี่น้อง เอาหลังหน่อยๆก่อน <laughs> เอาใส่ไปนำปลาสิเลยเด้อพี่น้อง หลังนี้ โอ้ย พี่น้อง หลังนี้เข้ามาเต็มเลยบาดที่นี่ โอ้โห หลังนี้เต็มครับ หลังนี้เต็มครับผม เต็มครับ หลังนี้เต็ม เบิ่งครับ เฮ้ย เบิ่ง ต้องมีสีนะแม่นี่ พี่น้อง ของแท้ครับ เต็มเปี่ยมครับพี่น้อง หลังนี้เต็มเปี่ยม <laughs> ซุ่มบ่ต้องใส่งานเลยครับพี่น้อง เต็มเปี่ยมเลยนี่ หลังใหญ่ หลังใหญ่ๆ ถืกทหารบ่เนาะ โอ้โห หลังใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาซิวอ่าวนะพี่น้อง ปลาซิวอ่าว ปลาซิวอ่าวมาเข้าหลังใหญ่ตัวนี้ นั่นนะ มีปลาสลิดนำ นี่ เต็มครับ สวยๆ ซิวอ่าวไข่ๆเลย โอ้ แจ่มจัน แจ่มจัน แจ่มแจ่ม สลิดก็มา ครับพี่น้องผม ย้ายหม่องจังนี่ครับผมก่อนนี่ใส่อยู่เลาะนี่เนาะ ผมยับลงไปจังหน่อยครับผมหลังนั้นแจนหนึ่ง นี่ครับแจน3จุดครับหลังใหญ่ใส่นี่เลย ก็ ฟังทั้งปุ่นกับ3 <laughs> ฟังทั้งปุ่นใส่ติดกันนะครับพี่น้อง3หลังอันนี้ใส่ฟังนี่สิใส่ห่างๆ เว้นช่องไฟ <laughs> นะ ก็ลองเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ว่ารอบ ต่อไปสิเป็นจังได เดี๋ยวผม รอบนี้ ขอเมื่อแล้วครับพี่น้องพอแล้วแต่หลายเติบแล้ว หลายเติบแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งผลงานนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ปลาซิวอ่าวปลาขาว ปลาขาวอีไทย หลายโลอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม <laughs> ส่วนใหญ่บ่มีไผใส่คือผมดอกครับพี่น้องเขาเจ้าสิใส่น้ำ คลองน้ำขึ้น ผมก็สิใส่เพราะว่าปลาพวกนี้มันสิ ธรรมชาติของมันมันสิมาหา เฟียฟังแล้วก็สิมา ผสมพันธุ์แล้วก็สิไข่พวกนี้สิไข่น้ำไหลเลย ธรรมชาติของมันก็สิมาหมุนน้ำหญ้า มันสิบ่อยู่เป็นแปลนนะครับพี่น้องมันสิมาหมุนหญ้าไข่ เอาหลอบมาซุบไว้หม่องใดน้ำสิไหลๆ ครับ นี่นะครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จะบ่พลาดคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ